อยากเปิดบริษัทกับเพื่อนจะแบ่งหุ้นยังไงดี ไม่ให้มีปัญหาหรือว่าผิดใจกัน ลองมาฟังคำตอบได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ภาษี ONLINE ตอบคำถามและแชร์เทคนิคการภาษี เจอกันเป็นประจำแบบ Exclusive อย่างนี้ครับ ทาง Line @TAXBugnoms ทุกวันอาทิตย์ 2 ทุ่มตรงครับผมสำหรับตอนนี้ครับเราจะมาคุยในประเด็นเรื่องของการบริหารจัดการหุ้นส่วนกันบ้างครับ หลายคนเนี่ยอาจจะมีความคิดที่อยากทำธุรกิจกับเพื่อน แต่ว่าก็ไม่รู้จะแบ่งสัดส่วนแบ่งหุ้น หรือบริหารจัดการกันแบบไหน ถึงจะไม่มีปัญหาในภายหลัง เดี๋ยวพี่หนอมมาสรุปประเด็นนี้แลกเปลี่ยนให้ฟังครับผม ถ้าพร้อมแล้วครับอย่าลืมฮะกดติดตาม TAXBugnoms และเพิ่มพี่หนอมเป็นเพื่อนใน LINE แล้วไปฟังกันต่อเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ประเด็นครับที่คนจะทำธุรกิจร่วมกันเนี่ยจะต้องรู้ครับ ก็คือเรื่องแรกครับคือสัดส่วนความเป็นเจ้าของครับ อยากจะมีสัดส่วนความเป็นเจ้าของเท่าไหร่ อยากจะถือหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์ อยากจะแบ่งกันแบบไหน อันนี้ต้องเคลียร์ให้ชัดตั้งแต่แรกครับกับอีกประเด็นหนึ่งครับก็คือหลังจากที่ร่วมทุนทำงานด้วยกันแล้วเนี่ยมันมีการทำงานอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะไปเกี่ยวกับเรื่องของค่าจ้าง หรือว่าผลตอบแทนจากการทำงาน เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับที่ต้องเคลียร์ให้ชัดเช่นเดียวกันครับผมเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ประเด็นแรกครับนั่นคือเรื่องของสัดส่วนความเป็นเจ้าของครับเล่าแบบนี้นะครับจริงๆสัดส่วนความเป็นเจ้าของที่ว่าเนี่ยเรียกสั้นๆเนี่ยเราจะเรียกว่าทุนครับหรือว่าเงินตั้งต้นเริ่มแรกในการทำธุรกิจครับทุนที่ว่าเนี่ยก็มักจะกำหนดเป็นตัวเลขกลมๆครับขึ้นอยู่กับว่าเอ้ยจะเป็นเท่าไหร่แบบไหนดี บางทีอาจจะกำหนดง่ายๆครับเช่น 500,000 บาท 1 ล้านบาทอะไรแบบนี้นะครับซึ่งไอ้500,000 หรือว่า 1 ล้านบาทเนี่ยมันก็ต้องมากำหนดสัดส่วนความเป็นเจ้าของกันอีกทีหนึ่งครับยกตัวอย่างแบบนี้นะครับเพื่อเห็นภาพกันมากขึ้นครับสมมุติครับมีเพื่อนอยู่ 3 คนครับอยากจะมาร่วมทุนกันทำธุรกิจครับตั้งใจเลยว่าจะลงทุนกันที่เงิน 1 ล้านบาทครับผมเงิน 1 ล้านบาทที่ว่าเนี่ยแบ่งออกมาเป็นสัดส่วนนะครับคนที่ 1 อยากได้สัดส่วนความเป็นเจ้าของเนี่ยอยู่ที่ 40% ครับคนที่2ครับอยากได้สัดส่วนความเป็นเจ้าของอยู่ที่ 20% ครับและก็คนที่3เนี่ยอยากได้สัดส่วนเท่ากับคนที่ 1 เลยครับก็คือ 40% ดังนั้นมันก็จะออกมาเป็น 40 20 40 รวมกันเนี่ยก็จะเท่ากับ 100% พอดีใช่ไหมครับลองมาคิดง่ายๆต่อครับว่าเอ๊ะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเงินลงทุนของทั้ง 3 คนเนี่ยมันควรจะเป็นคนละเท่าไหร่ครับถ้าอยากให้มันรวมกันแล้วเนี่ยเท่ากับ 1 ล้านบาทครับผม คำตอบก็ง่ายๆเลยใช่ไหมครับก็เอาเปอร์เซ็นต์ที่ว่านี้คูณด้วยจำนวนเงินที่ต้องการครับเราต้องการเงิน 1 ล้านถูกไหมครับลง 40 ก็ 400,000 ครับ20 ก็ 200,000 แบ่งกันไปแบ่งกันมาแบบนี้ 1 2 3 ก็จะต้องลงเงินในจำนวนนี้ที่แตกต่างกันไปตามสัดส่วนที่ต้องการครับเงินที่ว่านี้ครับยิ่งลงมากเนี่ยจะยิ่งได้ประโยชน์อยู่ 2 เรื่องครับเรื่องแรกเนี่ยคือสิทธินะครับหรือว่าอำนาจในการตัดสินใจครับซึ่งไอ้อำนาจที่ว่านะครับเวลา พิสูจน์กันเนี่ยเราก็คิดกันง่ายๆครับถ้าโหวตกันแล้วเกินครึ่งเนี่ยก็ถือว่าชนะไปครับดังนั้นจากเคสนี้นะครับถ้าคนที่ 1 กับคนที่2เนี่ยเห็นตรงกันเมื่อไหร่นะครับคนที่ 3 ก็แพ้ไปแน่นอนครับเพราะว่าถือว่ามีสัดส่วนถึง 60% แล้วหรือเช่นเดียวกันครับถ้าคนที่ 3 กับคนที่ 2 เห็นตรงกันเมื่อไหร่คนที่ 1 ก็สู้ไม่ได้ครับเพราะว่ามันก็กินสัดส่วนไปถึง 60% เช่นเดียวกันครับแต่ก็จะเห็นว่าคนที่2เนี่ยกลายเป็นตัวแปรสำคัญเลยนะครับถ้าคนที่ 1 กับคนที่ 3 ตกลงกันไม่ได้คนที่2เนี่ยแม้ว่าจะถือหุ้นน้อยแต่มีอำนาจในการร่วมตัดสินใจเพียงแต่ว่าคนที่2ต้องตัดสินใจทางใดทางหนึ่งไม่สามารถเลือกตัดสินใจหรือมีอำนาจของตัวเองได้เนื่องจากสัดส่วนที่เขาถือเนี่ยน้อยกว่าคนอื่นนั่นเองครับนอกจากสัดส่วนแล้วนะครับก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งครับนั่นคือเรื่องของเงินปันผลครับสิทธิประโยชน์ที่ได้รับนะครับมันจะขึ้นอยู่กับจำนวนหุ้นที่ถือครับเมื่อกี้พี่หนอมยังไม่ได้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเงินที่ว่านี้นะครับมันจะต้องแบ่งตามจำนวนหุ้นครับสมมุตินะครับว่ามูลค่าของหุ้นเนี่ยเราสามารถกำหนดได้ครับว่าจะเป็นเท่าไหร่โดยทั่วไปเนี่ยก็จะกำหนด10 บาท100 บาท 1,000 บาทขึ้นอยู่กับแต่ละกรณีครับอันนี้สมมุติว่าเขากำหนดหุ้นละ 1,000 บาทแล้วกันนะครับดังนั้นคนที่ 1 มี400 หุ้นคนที่ 2 มี200 หุ้นแล้วก็คนสุดท้ายคนที่ 3 ก็จะมี400 หุ้นเช่นเดียวกันครับแต่ละคนที่มีหุ้นนี้นะครับเมื่อมีการจ่ายเงินปันผลครับก็จะได้รับเงินปันผลไม่เท่ากันครับขึ้นอยู่กับว่าถือหุ้นกี่หุ้นและจ่ายเงินปันผลหุ้นละกี่บาทอันเนี้ยมันคือสิ่งที่เราจะได้รับในกรณีที่เราลงทุนมากกว่าหรือว่าถือหุ้นมากกว่าครับนั่นคือเมื่อมันมีส่วนแบ่งกำไรหรือว่าเงินปันผลแบ่งให้เนี่ยเราก็จะมีสิทธิ์ได้รับมากกว่าคนอื่นนั่นเองครับสมมุตินะครับถ้าเกิดจ่ายปันผลหุ้นละ100 บาทครับแบบนี้คนที่ 1 ก็จะได้เงิน 40,000 คนที่ 2 ได้เงิน 20,000 แล้วก็คนที่ 3 ก็ได้ 40,000 เท่ากับคนที่ 1 ครับตามสัดส่วนที่กำหนดไว้นั่นเองครับผมทีนี้ครับมันมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือว่าสมมุตินะครับเราอยากได้สัดส่วนเยอะครับแต่ว่าเราเนี่ยไม่มีเงินไปลงทุนเยอะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับสมมุติว่าคนที่1เนี่ยอยากจะได้สัดส่วนการถือหุ้นเนี่ย 80% เพื่อต้องการอำนาจในการตัดสินใจทั้งหมดเลยถ้าเกิดทุนยังเป็น1ล้านบาทเหมือนเดิมเนี่ยคนที่1ก็ต้องลงเงินถึง 800,000 บาทเลยถูกไหมครับเพื่อให้ได้สัดส่วน 80% แต่ทีนี้เนี่ยสมมุติว่ามีเงินแค่ 400,000 ไม่พอแต่อยากได้ 80% แบบนี้จะทำไงได้บ้างนะครับก็มีทริคเล็กๆน้อยๆมาฝากกันครับผมวิธีการนี้ต้องบอกว่าถ้าเกิดเจรจาต่อรองกันได้เนี่ยมันก็จะสามารถทำได้ครับก็คือถ้าคนที่1บอกว่าเอ้ยฉันต้องการถือหุ้น 80% แล้วก็คนที่2คนที่3เนี่ยยอมที่จะถือหุ้นคนละ 10% สมมุติว่าตกลงกันได้แบบนี้นะครับสิ่งที่ต้องเปลี่ยนก็คือว่าคนที่1มีเงินสูงสุดเท่าไหร่ครับถ้าเงินสูงสุดของเขายังอยู่ที่ 400,000 เท่าเดิมแบบเมื่อกี้ดังนั้นให้ตีไปเลยครับว่า 400,000 เนี่ยมันคือ 80% ครับซึ่งเมื่อ 400,000 คือ 80% แล้วนะครับมันก็จะเท่ากับว่า 100% เต็มๆเนี่ยเท่ากับ 500,000 บาทถูกไหมครับดังนั้นถ้าเกิดคนที่เหลือครับอยากถือคนละ 10% ก็จะเท่ากับต้องลงทุนเนี่ยคนละ 50,000 บาทเท่านั้นครับและจำนวนเงินทุนที่ลงทุนร่วมกันเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปครับจากเมื่อกี้1ล้านก็จะไปสูงสุดอยู่ที่แค่ 500,000 บาทเท่านั้นครับแต่อันเนี้ยสำคัญนะครับก็คือต้องตกลงกันให้ได้ก่อนนะครับเรื่องของสัดส่วนที่ชัดเจนเพื่อที่จะได้กำหนดเงินลงทุนอย่างเหมาะสมครับแต่ทีนี้สมมุตินะครับว่าจริงๆแล้วธุรกิจนี้เนี่ย 500,000 บาทที่เป็นเงินลงทุนตั้งต้นเนี่ยมันไม่พอครับจริงๆก็ต้องการเงินที่1ล้านบาทครับแบบนี้ทำไงได้บ้างนะครับสิ่งที่มันทำเพิ่มเติมได้นะครับสมมุติว่าคนที่2คนที่3เนี่ยเขายินดีที่จะให้คนที่1ถือหุ้นเยอะแล้วก็บริหารจัดการไป เขาบอกมันก็มีทางเลือกเพิ่มเติมก็คือว่าคนที่ 2 คนที่3เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเอาเงินมาลงทุนในฐานะเจ้าของครับแต่เปลี่ยนสถานภาพให้มันเป็นเจ้าหนี้เงินกู้ครับก็คือให้กู้ยืมเงินแทนซึ่งการเป็นเจ้าหนี้เนี่ยมันก็มีข้อดีครับก็คือเจ้าหนี้จะได้รับดอกเบี้ยนะครับเป็นผลตอบแทนจากการลงทุนเลยให้เขากู้ก็ได้รับดอกเบี้ยเป็นผลตอบแทนแต่ถ้าเกิดเป็นเจ้าของเนี่ยมันคือการลงทุนถูกไหมครับถ้าธุรกิจไม่มีกำไรก็ไม่สามารถจ่ายปันผลหรือว่าผลตอบแทนออกมาได้ครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นจุดสำคัญนะครับที่จะต้องเจรจาตกลงสัดส่วนความเป็นเจ้าของกับการบริหารจัดการเงินตรงนี้ให้ชัดเจนครับแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีรายละเอียดปลีกย่อยครับที่ต้องพูดคุยกันให้ชัดเจนยิ่งหุ้นส่วนเยอะครับก็ต้องพูดคุยเรื่องนี้ให้เคลียร์ว่าส่วนไหนเป็นหุ้นส่วนส่วนไหนเป็นเจ้าหนี้และแต่ละส่วนที่ว่านี้มันมีเหตุผลที่มายังไงนะครับเพื่อให้เข้าใจตรงนี้กันตั้งแต่แรกจะได้ไม่เป็นปัญหาในภายหลังนั่นเองครับดังนั้นจากเคสนี้นะครับถ้าลงตัวขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีทุนอยู่ที่ 500,000 แล้วก็มีเงินที่เป็นเจ้าหนี้ของคนที่ 2 คนที่3เนี่ยอยู่ที่ 500,000 เช่นเดียวกันครับบริษัทนะครับก็มีหน้าที่จ่ายดอกเบี้ยให้กับคนที่เป็นเจ้าหนี้ครับในอัตราที่ตกลงกันไว้อาจจะตกลงกันตามอัตราดอกเบี้ยเงินกู้หรืออะไรแบบนี้ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขที่รับได้นะครับแต่จริงๆต้องบอกแบบนี้นะครับว่า2วิธีนี้เนี่ยมันก็เป็นแค่วิธีพื้นฐานนะครับจริงๆมันมีวิธีในการที่จะบริหารจัดการมากกว่านี้นะครับเช่นลงทุนไปก่อนก็ได้แต่ว่ามีให้สิทธิ์คนที่อยากจะเป็นเจ้าของเนี่ยมีสิทธิ์ซื้อหุ้นคืนในภายหลังอะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับแต่ว่าในเคสนี้พี่หนอมเอาแบบง่ายๆเพื่อเห็นภาพในการบริหารจัดการทั้งเรื่องของความเป็นเจ้าของแล้วก็ส่วนของการบริหารจัดการเงินในส่วนของเจ้าหนี้มาให้เห็นภาพกันก่อนครับทีนี้พอสัดส่วนทุกอย่างลงตัวครับเรามาต่อกันอีกเรื่องนึงที่เป็นประเด็นสำคัญไม่แพ้กันครับบริหารเรียบร้อยแล้วเรามากำหนดเรื่องของการทำงานกันบ้างครับซึ่งธุรกิจหรือว่าบริษัทเนี่ยมันจะดำเนินการต่อไปได้เนี่ยมันก็ต้องมีคนเข้ามาทำงานถูกไหมครับถ้าจดแล้วไม่ทำอะไรกันเลยก็ไม่รู้จะจดไปทำไมดังนั้นมันก็ต้องมีคนเข้ามาบริหารจัดการครับการที่เข้ามาบริหารจัดการแบบนี้เนี่ยมันคือการลงแรงทำงานถูกไหมครับดังนั้นสิ่งที่เขาควรได้จากบริษัทก็คือผลตอบแทนหรือว่าค่าจ้างครับข้อกำหนดตรงนี้เนี่ยต้องกำหนดให้ชัดเจนนะครับเราต้องตกลงกันให้ชัดเลยว่าใครจะทำงานอะไรแบบไหนยังไงบ้างใครจะเป็นกรรมการมีหน้าที่บริหารจัดการใครจะทำงานในหน้าที่พนักงานหรือว่าใครจะไม่ทำอะไรแล้วรับแค่เงินปันผลหรือดอกเบี้ยอันนี้ก็ได้เหมือนกันครับยกตัวอย่างแบบนี้นะครับสมมติจดกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยคนที่1บอกโอเคฉันจะเป็นกรรมการบริหารจัดการเลยดังนั้นฉันทำงานในฐานะกรรมการรับเงินเดือนเดือนละ 30,000 บาทถ้าทั้ง3คนนะครับตกลงร่วมกันได้ว่าโอเคงั้นเป็นกรรมการเอาไป 30,000 ได้ก็จะชัดเจนแล้วว่าโอเคคนที่1ทำงานนะแล้วได้เงินเดือนละ 30,000 คนที่2บอกโอ้ไม่อยากทำอะไรเลยเหนื่อยขอแค่ลงทุนลงหุ้นเฉยๆแล้วเดี๋ยวแวะเข้ามาดูเป็นครั้งคราวแล้วกันยิ้มๆอันเนี้ยก็อาจจะไม่เอาอะไรเลยก็ได้นะครับไม่ทำแต่ว่าถ้ามีกำไรก็แบ่งเป็นปันผลมาให้หรือว่าถ้าเกิดเมื่อกี้ให้กู้ด้วยก็ได้รับดอกเบี้ยตามกำหนดที่ตกลงกันว่าจะจ่ายแบบไหนยังไงครับส่วนคนที่3ครับอาจจะบอกว่าโอ๊ยก็อยากทำงานนะแต่ว่าก็มีงานประจำด้วยเนี่ยดังนั้นขอเข้ามาเป็นจ็อบได้ไหมทำเป็นครั้งทำเป็นโปรเจกต์ละกันถ้ามีอะไรต้องใช้เขาและกำหนด scope การทำงานเนี่ยสตาร์ทค่าจ้างอยู่ที่ 20,000 บาท อันนี้เป็นข้อตกลงเบื้องต้นเนาะอาจจะมีการปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงภายหลังได้ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถกำหนดแล้วก็พูดคุยกันให้ชัดเจนครับแบบนี้เราก็เห็นว่าใครก็ตามนะครับที่เข้ามาทำงานควรได้รับเงินจากบริษัท แล้วก็วางแผนจัดการตรงนี้เนี่ยให้เหมาะสมอย่างที่มันควรจะเป็นครับซึ่งพี่หนอมแนะนำเพิ่มเติมนะครับใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายเงินเดือนจ่ายผลตอบแทนต่างๆเนี่ยมีคลิปที่ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้นะครับก็สามารถไปดูเพิ่มเติมได้เลยครับผมสรุปถึงตรงนี้ครับสิ่งที่ต้องชัดก็คือว่าเราแบ่งสัดส่วนแบบไหนยังไง เรื่องนี้ตกลงให้เคลียร์ตั้งแต่แรกก่อนที่จะตัดสินใจจดบริษัทได้ยิ่งดีครับและถ้าตกลงกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเคลียร์ชัดเจนแล้วเนี่ยหลังจากนั้นครับหน้าที่ต่างๆในการทำงานถ้ามีนะครับให้ใครทำงานแบบไหนยังไงในรูปแบบไหนกำหนดผลตอบแทนกำหนดรูปแบบให้ชัดเจนครับถ้ามีการบริหารจัดการทั้ง2เรื่องนี้ครับได้อย่างเหมาะสมกำหนดสัดส่วนได้ชัดเจนนะครับเคลียร์กันทุกประเด็นก่อนจะจดบริษัท และให้ค่าจ้างหรือว่าผลตอบแทนของคนที่ทำงานได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยและเหมาะสมเนี่ยรับรองเลยครับว่าจะไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนครับผมแต่ไงก็ตามนะครับเรื่องพวกนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นครับการทำธุรกิจร่วมกันกับเพื่อนเนี่ยยังมีอีกหลายประเด็นนะครับที่น่าสนใจไว้มีโอกาสเนี่ยจะมาเล่าสู่กันฟังเพิ่มเติมครับผมและทั้งหมดนี้ครับก็คือรายการภาษี ONLINE ตอบคำถามและแชร์เทคนิคการภาษีเจอกันเป็นประจำแบบนี้ครับทุกวันอาทิตย์2ทุ่มทาง LINE @TAXBugnoms อย่าลืมเพิ่มพี่หนอมเป็นเพื่อนใน LINE แล้วก็กดติดตามพี่หนอมใน LINE บูมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ